สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆง่ายๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกแก้วนวลลออนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ เห็นนะใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว เก้าสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว ยี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะสองสีนะคะ สีละแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว เก้าสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เห็นนะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ นะเส้นที่หนึ่งค่ะ จับมาค่ะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นะคะ เดินเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่สามพับเฉียงมา เส้นที่สี่พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ นะคะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ นะคะ มือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ ป้องกันนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้นะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้นะคะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามไป นี่ นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ นะคะ นะเอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับขึ้นมานับหนึ่งสองสามนะคะพาดข้ามสามเส้นไป จับพาดข้ามสามเส้นค่ะ พาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้น พาดข้ามสามเส้นไปค่ะนี่ค่ะเราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนะคะเส้นนี้ค่ะจะพาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะจะพาดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะจะพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามค่ะนี่ค่ะ แบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะให้ได้แบบนี้สอดลอดสามเส้นไปนะคะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะหนึ่งสองสามนี้นะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นแบบนี้เลย นะคะสอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ นะคะจับริบบิ้นมานะโค้งมาแบบนี้นะคะจับโค้งมาแบบนี้เลยนะ นับหนึ่งนับสองนะคะสอดรูที่สองค่ะลอดสองเส้นมาแบบนี้ นะคะ จับโค้งมาแบบนี้ค่ะ สอดรูที่สองลอดสองเส้น นี่นะคะเราก็สอดวนมาแบบนี้นะคะสอดอ้อมหลักที่หนึ่งมาเรื่อยๆนะคะ แบบนี้เลย นะคะพอสอดเสร็จเรียบร้อยเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับนะคะ นี่ค่ะ ดึงให้กระชับมาแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ นะคะ สอดลอดกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะสอดลอดสามเส้นกลับไปอีกครั้งหนึ่ง ตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นะคะ ในแบบนี้ แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ นี่นะคะพอเราได้แบบนี้นะเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ พับริบบิ้นมาด้านนี้นะคะพับมาแบบนี้ นะ แล้วก็สอดลงไปแบบนี้ค่ะ นะคะ พับมา นี่ค่ะ ก็สอดลงไป นะคะ นะพับมาแบบนี้แล้วก็พับมาด้านนี้ค่ะ สอดลงไปแบบนี้ นะแล้วก็สอดลงไปด้านในนี้ค่ะ นะคะพอเราได้แบบนี้นะ นะคะแล้วก็ดึงแต่งให้สวยนะ นะคะเราก็จะได้แบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะสอดเก็บนะคะ สอดลอดสามเส้นไปเก็บแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ สองสีค่ะ สีละแปดเส้นนะคะ ที่เราตัดเตรียมไว้นี่นะ แล้วก็จับมาค่ะ เอาสีครีมไว้ด้านล่างนะคะ สีทองไว้ด้านบนนะ แบบนี้นะคะ นะ จะไปให้เสมอกันค่ะ สอดเข้าไป นี่ สอดเข้าไปให้สุดเลยค่ะ นี่นะคะ พอเราสอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะ เราก็จับนะคะ คู่แรกก่อนนะคะ จับนะคะ พับลงมาแบบนี้นะ ใช้นิ้วชี้ดันไว้ก่อนแบบนี้นะคะ พับลงมาแบบนี้เลย แล้วก็สอดลงไปในรูนี้ นี่ค่ะ ดึงมา ดึงมานะคะ ประคองประคองลงมาแบบนี้ ก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ จับพับลงมาแบบนี้ นี่ค่ะ สอดเสร็จเรียบร้อยนะคะได้แบบนี้นะ พับสอดกลับขึ้นด้านบนค่ะ นะคะ พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ นะคะ ได้แบบนี้นะเปิดเส้นออกมาค่ะ จับริบบิ้นมานะคะพับลงมาแบบนี้นะพับลงมาแบบนี้เลยนะคะ สอดตรงนี้ นะคะดึงมาแบบนี้ พับลงมา นี่นะคะ สอดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้แบบนี้ เราจะตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะเราจะตัดปลายริบบิ้นออกให้เหลือประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตรนะคะตัดออกเลยกะเอานะคะ กะเอาให้พอสอดกลับขึ้นไปได้นะ เราจะตัดออกเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัดออกเรียบร้อยนะคะ เราจะพับขึ้นไปด้านนี้นะคะ พับสอดขึ้นไปด้านนี้ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะพับสอดขึ้นไปแบบนี้ นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ดอกแก้วนวลลออนะคะสวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ